พี่น้อง
อ่ะค่อยปรุงแน่
ฝากหน่อไม้ไปไทยเนาะ
ตัวนี้ใส่แช่แข็งเลย
อืม
ฝากไปกับอันบ๊อบบี้เนาะ
แล้วกันกิน
หน่อไม้ต้มพี่น้องแพ็กอย่างดีเนาะ
งั้นสิ
โลหนึ่ง
นั่นแหละตัวนี้เฮ็ดปวกน้อยหนึ่งเนี่ยเอาให้แม่มึงนะ
เออพี่น้องโลหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เฮ็ดนั่นนี่ ให้แม่มึงอยาก เฮ็ด
เออ
จะนอยสิบ่ได้กินเฮ็ดข้าเฮ็ดดินหั่นนะไปใส่แกงหน่อไม้หน่อเมพากันกิน
อืม
อืม
น้ำกันหั่นแหละไปตลาดไทย
สิเมื่อมื้ออื่นบ่มื้อนี้เนาะ
สบายดีเด้อ แม่มันนี่เด้อ
บ๊อบบี้สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องฝากหน่อไม้ไปให้ พี่อ้อนแน่แล้วก็ ตัวได้สิให้พี่อ้อนหั้นก็แบ่งให้เอื้อยดุนโลดก็ได้
อืม
ให้ถุงหนึ่งก็ได้พี่อ้อนค่ะ ถุงหนึ่ง
แล้วก็กินบ่เบิดก็
เรากินผู้เดียวเนาะ
มาได้ เอาไปซีเบิ่ง
กายแล้วหน่อไม้พวกเจ้าก็เอาเมื่อ หลายอยู่บ่หน่อไม้หาไว้ได้ฮะ
อืม
คันกะว่ามันหลายแล้วก็บ่เอา
บ่อืม
แม่ให้กินแบบนี้
อืม
อืม แต่ก็คือว่าหลายๆก็คนหลายหนึ่งเนาะอยู่พู้นเนาะ
คนมักหลาย <laughs> กงอีเก่งว่าพงหมู่นั่นแหละ
อืม แม่นหั้นแหละยออีแหยพู้นเนาะบ่อึดแต่ผู้ เขาอยู่ไทย
หมากม่วงหั่นตอนเช้าล้นมาต่อย ว่าแบ่งไปตลาดไทยเนี่ยก็คือสิบ่ได้หลายผู้ใดก็อยากได้แน่เบิดบาดนี้เกลี้ยงเออ
หมกม่วงบ่เอาแล้วบ่
เอาแหละบางดินไม้อันต้อยให้สิไหลสิหาหมากน้อยๆเบิดเกลี้ยงบาดนี้
เออ เออ
อืม เนี่ยก็
ตอนนั้นมันเป็นบักหลายเนาะมันแก่แล้ว
ตอนนั้นเป็นหมากหลายจนมันแก่หอยเที่ยวต้อย
ปล่อยให้ป้าเนาะ
อืม
ต่อยให้ไผแหน่
ต้อยให้ป้านี่ต้อยให้ต้อยให้เจ๊เอามาละ
เออต่อยให้ป้าให้เจ้ หมากไม้อยู่เรือนก็พอได้ พี่น้อง ให้แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ก็พอได้มีของต้อนเนาะ
อืม
ให้ใครแหน่ บ๊อบบี้สิกลับแล้วเนาะพี่น้อง
เออของฝากของต่อญาติพี่น้องบ่มีหยังสำคัญ
อืม หน่อไม้เก่าตัวนี้
เมื่อตอนนี้ มีหน่อไม้เก่า
เฮ็ดแต่ก็กินบ่เบิดแล้วก็เฮ็ดบ่ได้กินโลดนะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กินพอมิด
ไม่เสีย
เอาไปแล้วก็ต้มโลด
เลยเอาไปให้
ต้ม
บ๊อบบี้เอาเมื่อ
สุกโลด
ไปต้มซุปก็ได้เนาะพี่น้องซุปขาย
น้อยบ้านเฮาก็ได้เนาะ
อืม
ไปต้มสุก
ซุปขายหน่อไม้อันนี้แซ่บเด้อพี่น้องส่วนหลายเขาเจ้ามีแต่เอาหน่อไม้อันนี้แหละซุปเห็นบ่อยู่ไทยเขาเฮ็ดซุปหน่อไม้ขาย
แซ่บ
หน่อไม้อันนี้แหละพี่น้องหน่อไม้ดอง
อยู่จะไปซื้อโลละสี่สิบกว่าบาท
อืม
หน่อไม้อันนี้เห็นบ่ หน่อไม้สด
น้ำใหม่แบบว่านี่น้ำใหม่นี่แต่ก็ไม้แบบว่า
เขาโอ้เขามาดองเออมา
เอามาลองหันโอ้
มาต้มแล้วก็ แบบว่าดองอันนั้นหั้นนะดองแบบยังให้มันแข็งอยู่ค่ะ
อืม
ดองแบบบ้านเขาเจ้าดองหั้นแหละเคยเห็นอยู่ดอก
หันกะหวานอยู่
โลละสี่สิบบ่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าอืม อยู่ตลาดไทยแม่นแหละ
เออเอาใส่ถุงหาถุงใส่
ไป
อ่ะ
ไป ลูกหาไม่มีอ่า
Thank you ขอบใจขอบใจ
อ่า
มื้อนี้ฝนตกแห้งขนาด จะไปดิ
ได้
ว้ายฝนตก ตกแห้งแห้งนะคะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอกค่ะกินข้าว อ้ามาบักลูกดิ มิ้นมัน ไปล้างมือแน่เด้อจับมันน่ะ ขี้เดียด
ตั้งมือแบบนี้วะ ตั้งมือแบบนี้วะ เจ็ด
เอาเขาให้มา ตอนนี้ สิเที่ยงแล้วพี่น้องฝนยังตกบ่เซาอยู่เนาะ ตกเลยเนาะ สายป่าน กินข้าวกับหยังลูก
นี่ค่ะแก้มแดง
ตำบักแตง อืม
รักมามาหาไข่เต็มเต็มจอกไง ไปแล้ว
ยังก็บอกแม่อะ เล่นบทอิหยัง ฮะ
เล่นสตรอเบอรี่นั่นใครอ่ะ
เล่นสตรอเบอรี่เหรอ
เออ
อ่าแม่เล่นได้อะไรอะบอกแม่
เด่นแม่ค้าแม่ค้า หนูขอน้ำสตรอเบอรี่หน่อยจะไปกินกับเพื่อน เพื่อนมีเยอะๆเลยอ่ะ หนูอยากเอาเยอะๆเต็มถาดเลย
อ๋อ
เพื่อนไม่แบ่งหนู
อ๋อ
ถ้าเอาเยอะๆสนี้ หนูจะไปอ้างเพื่อน เพื่อนก็คิดว่าใครใส่ปาก แล้วก็ หนูชื่อนางเงือก
อ๋อ
นางเงือกขอหน่อย
อืมแล้วแม่สิบอกจั่งใดล่ะบัดนี้ให้แม่บอกแนวใด
ให้เจ้าค่ะ แม่ก็ซื้อนางเงือกเหมือนกัน เดี๋ยวแม่ไปเอาให้นะลูกเดี๋ยวกะว่าติ
อืม เดี๋ยวแม่ไปเอาให้นะลูก
โอเค หนูเข้าไปนอนก่อน อืม อร่อย เดี๋ยว เดี๋ยวกะเพื่อนก็ว่าเฮ้ย นั่น นางเงือกกินเยอะๆนี่นะ ไปขอกินเขาดีกว่าข่อยก็ว่าไม่ให้กินดอกข่อยเลยว่า
อืม เฮ้ยนางเงือก ไปขอกินดีกว่า กินหน่อย
ไม่ขอ ไม่ให้กิน เธอก็ไม่แบ่งฉันเหมือนกันขอโทษ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ว่าไม่ขอโทษข่อยก็ว่าไม่ให้กินเดี๋ยวก็ว่าเฮ้ยเสียใจจังเลยเดี๋ยวก็ไปฟ้องแม่แล้วแม่ก็ แม่เดี๋ยวก็ว่าแม่ไม่ให้กิน แม่เดี๋ยวก็ไปหาข่อยเลย
อืม ขอกินหน่อย
ไม่ให้กิน เธอต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ขอโทษ
ไม่ให้กิน
อือเดี๋ยวเราจะไปฟ้องแม่ แม่ นางเงือกไม่ให้กิน
แม่ไม่ให้กิน เดี๋ยวก็ว่า หนูจะร้องไห้ พ่อกะไม่ให้กินเลย พ่อก็ไม่ให้กิน
หนูจะร้องไห้
ร้องไห้ก็ร้องไห้ พ่อจะไป <laughs> เย้ อร่อยจังแม่
อะไรเหรอ
สะ
หมดแล้วเหรอ
อ่ะของแม่
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาถาดของแม่เยอะๆ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
จบแล้วเหรอ
อืม มาทำจบ
ยังอีกเรื่องไหน
เออ ย่ำอีกบ้างนี่ ข่อยเอาให้เพื่อน เพื่อนก็ว่าขอบใจนะฉันจะขอโทษ
เออ เรื่องใหม่อีกบ่
เออ
เอาอีกเรื่องหนึงบ่
เออ
อืมบ่ทันจบเนาะเรื่องนี้เนาะ
เอาเรื่องได้ได้
เรื่องนั้นหลาย โอ้สิเล่าเรื่องให้แม่ฟังเฮ็ดแต่งเรื่องหนังบ่
อืม
เอ้าเรื่องหยังอีก
เธอต้องขอโทษฉันก่อน ฉันจึงขอโทษเอาน้องฉันมาคืนด้วยนะ
เรื่องหยังตัวนี้
เรื่องเบา
เรื่องเบ้าโอ้
เออเรื่องเด่น
โอ้เล่นหนัง
เออ
แม่นบ่
เออ
โอ้ ฉันไม่ขอโทษ
เดี๋ยวก็ว่าฉันจะขอโทษอยู่แล้วแต่ฉันจะเอาน้องมาคืนด้วยนะเดี๋ยวก็ว่าเลย
อืม
ขอโทษฉันก่อนเอาน้องมาคืนฉันด้วยนะฉันจะเล่นกับน้อง
ยังนะ บอกไว้ แม่นั่นต้องเว้าแนวใดอะเว้าไหมแม่ลืมแล้ว
เดี๋ยวก็ว่า ฉันขอโทษอยู่แล้วฉันจะเอาน้องมาคืนอยู่แล้วเดี๋ยวก็ว่าติ
อืม
ต้องขอโทษฉันก่อนฉันจึงให้กินเอาน้องฉันมาคืนด้วยนะฉันจะเล่นกับน้อง
ฉันขอโทษอยู่แล้ว
จะก็ว่าว่าอีก ฉันจะเอาน้องมาคืน
ฉันฉันจะเอาน้องมาคืน
อีกแล้ว จะก็ว่าฉันจะเอาน้องมาคืนเธออีกแล้ว
ฉันจะเอาน้องมาคืนเธออีกแล้ว
โอเคเอามาเลยเอาเอาน้ำสตรอเบอรี่ฉันไปกับ แม่หนูขอเอาไปให้เพื่อนหน่อยนะ
อะไร
หนูขอเอาไปให้เพื่อนหน่อยนะ
เอาอะไรไปให้เพื่อน
เอาน้ำสตรอเบอรี่ตัวแม่ ตัวแม่ทำนี่ไงนี่ไง
อืมโอเค
อ่ะเพื่อนแม่บอกว่าให้เอา
มา
ไปเอาน้องมาคืน แต่ฉันจะให้กินอีกนะ ขอโทษฉัน แล้วก็ ไปเอาน้องมาคืน แล้วก็ฉันจะพานายเป็นซื้อขนมนะ
อืม
เธอซื้อจังไรอ่ะจะก็ว่าซื้อแอปเปิ้ลนะแต่แต่เธอซื้ออะไรอ่ะจะก็ว่าเลย
เธอชื่ออะไร
จะก็ว่าตัวจะก่อนที่ฉันชื่อแอปเปิ้ลนะแต่เธอชื่ออะไรอ่ะจะก็ว่าเลย
ฉันชื่อแอปเปิลน่ะ แล้วเธอชื่ออะไร
ฉันก็ซื้ออันนั้นแตงโมมีของเยอะอ่ะเดี๋ยวฉันเอาออกมาเล่นให้นะ
อืม
สิ่งนี่ไงของเล่นซาปาราบรีแก่หรือแม่ฉันซื้อมาให้อ่ะ
อืม โอ้โห เยอะเลยเหรอ
ใช่ดูดิเต็มอันนี้เลยของฉันซันนี้อ่ะ
อ๋อ โอ้
เยอะๆอ่ะ
โอ้ ของเธอเยอะๆเลย
อ่ะเล่นตัวนี้ไปก่อนห้ามห้ามเอาเยอะนะ
อ๋อ โอเค
เก็บของสตรอเบอรี่เก็บใบนี้ก่อนจริงอ่ะเดี๋ยวฉันเฮ้ยมาเรงเธอทำอะไรอ่ะฉันชื่อเอลซ่า
ไม่ได้ทำอะไร
ไปเล่นกันเถอะเอ๊ะเธอก็ไหลให้ฉันจับไล่ดิซิงซิง
นั่งเล่น เอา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 
ไอ้
ชิง
จับไล่แล้ว
อยากเล่นอีกวะว้าม่วนบ่พี่น้อง ถามป้าลุงว่าม่วนม่วนบ่ป้าลุงว่าสิ
เหมือนบ้าป่าดูมาเด่นอีกกันปะแม่บ้าน
อืม
เดี๋ยวเป็นมาไล่บอเพราะว่าคอยกันว่าเฮ้ยขึ้นมาไม่ถึงไปบอกแม่อุ้มดีกว่าก็บอกทุกคนแหละตัวมาอุ้มฉันดีกว่าคอยกะปีนขั้นไดขึ้นไปคอยกะถึงเดี๋ยวเด้อคอยกะเอาขั้นไดออกแล้วคอยกะจะลงเอาขั้นไดมาเลย
โอ้ แม่บ่อยากเล่นดอก พอแหละ ถ่ายคลิปหน้าก่อนถ่ายคลิปหน้าคันป้าลุงมักเด้อแม่สิเล่นก็จ้ะยินบ่ล่ะยินบ่ล่ะเอาฝากป้าลุงกดกันติล่ะ เอาคันป้าลุงมักแม่สิเล่นก็จ้ะเด้อ ฝากป้าลุงกดติดตาม
บอก
อ้าวป้าลุงบ่มักหรอกแนวนี้ แม่ก็บ่ได้เล่นนำดอกแนวนี้
ป่า
อยากให้แม่เล่นนำอยู่บ่
อืม
ก็ฝากป้าลุงกดไลค์ก่อนติ
อื
อ้าวเพิ่นแต่งเรื่องพี่น้องเอ้ย
ม
<laughs> ฝนตก นอนเล่นกับลูกสาว <laughs> เรื่องเธอแต่งนั้นสนุกจริงๆนะ อ้าว